ต้องบอกเลยว่างานเนี้ยมันจึ้งมาก สายกินอย่างเราก็ไม่พลาดนะ กิจกรรมดีๆจากแม็คโคร ลงทะเบียนเสร็จเดินเข้ามาก็ได้กลิ่นหอมๆเตะจมูกแล้ว เริ่มที่ของหวานเลยเหรอเนี่ย ถูกใจเด็กอ้วนเขาแหละ ดอกไม้อันนี้ก็คงกินไม่ได้เนาะลุยเลยครับคำโตๆ อร่อยมาก กินหวานแล้วก็ตามด้วยคาว ไส้กรอกยี่ห้อเนี้ยอร่อยอยู่แล้ว เด็กอ้วนก็ต้องชอบกินไส้กรอกหนังกรอบสิ ยิ่งไส้กรอกไส้ชีสข้างในอร่อยๆอ่ะกินเล่นเพลินเลย โทสต์อันเนี้ยน่ากินมาก เราอยากจะกินทั้งชิ้นเลย ยืนดูเชฟเขาทำอ่ะโคตรน่ากินเลยเพื่อนๆ แล้วคือการทำผัดฉ่าเนี่ยมันจะง่ายไปเลยทุกคนถ้ามันมีซอสตัวนี้ คนทำกับข้าวไม่เป็นก็สามารถทำได้ บอกแล้วว่าแมคโครเขามีทุกอย่างอาหารทะเลเขาก็มี ลองชิมได้เลย จริงๆเราไม่ใช่สายกาแฟนะ แต่ว่าถ้าเป็นลาเต้เนี่ยก็พอกินได้ ถือว่าอร่อยเลย หยิบโทสต์มากินล้างปากคำเล็กๆกำลังน่ารักเลย ยังไม่หมด จะบอกว่าครัวซองอ่ะ อร่อยมาก แล้วทุกคนดูอันนี้ มันน่ากินไหมล่ะ คืออดใจไม่ไหวอ่ะ ก็ต้องเดินไปหยิบแล้วไหมล่ะ น้องมันเรียกร้องให้เราเข้าไปหยิบอ่ะ ถึงน้องครัวซองเขาจะน่ารักขนาดไหนอ่ะ แต่เราก็ต้องกินน่ะ สวรรค์ของเด็กอ้วนชัดๆ แล้วอันเนี้ยคือแปลกมาก ไอศครีมซีอิ๊วขาว โรย crumble แล้วก็แปะทองมาให้ด้วย จริงๆอ่ะเราเดารสชาติออกแหละว่ามันจะต้องอร่อย เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบกินของคาวของหวานอ่ะปนกัน มันเลยไม่แปลกสำหรับเราจะมาลองชิมให้ดูนะ
แปะทองด้วย อร่อย
จริงๆเรากินอะไรก็อร่อยหมดแหละ อันนี้เป็นบูธของโอวัลติน ขวัญใจของเด็กอ้วนอยู่แล้ว เห็นที่ไหนไม่ได้เลยก็ต้องสั่งมาสักแก้ว โรยคันชี่กรอบๆ จริงๆวันนี้เราตั้งใจมาฟังวิทยากรเหล่าอินฟูสายฟู้ดนะเนี่ย แต่เหมือนตั้งใจมากินเลยอะ ยังไม่หมดนะเนี่ย เรายังกินไม่หมดทุกบูธเลย ขอแวะที่เป๊ปซี่แป๊บนึงนะ อยากกินอะไรซ่าๆ ก็คือวันนี้ของหวานจัดเต็มมาก อย่าบอกหมอนะ เอแคร์อินฟูชื่อดังก็มาร่วมงานด้วย เอาละเรามาเข้าสาระกันได้แล้ว เปิดงานด้วยเหล่าผู้บริหารแมคโคร งานนี้ได้ทั้งเทคนิคการถ่าย เทคนิคการเป็นลูกรักของสปอนเซอร์ และเทคนิคการบริหารเพจ ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากแมคโครนะครับ ถ้ามีงานหน้าอีกรับรองว่าไม่พลาดแน่นอน